สำหรับคลิปสอนนี้นะครับ อธิบายการเล่นแบบละเอียดจะอยู่ตรงกลางคลิปก่อนเข้ารอบที่สองนะครับ ผมทำปักหมุดไว้ข้างล่างไว้กดข้ามนะครับ ก็ลองไปกดกันดูนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆท่านไหนเล่นได้แล้วก็ลองมาเล่นตามกันดูในรอบแรกนะครับผม เพื่อนๆอย่าลืม Subscribe กดติดตาม YouTube นะครับ แล้วก็ไลค์ Facebook Fanpage นะครับ เพื่อเข้ามาพูดคุยทักทายติดตามข่าวสารกันนะครับผม One, two, three, four.
ฉันเป็นแบบนั้นก็ไม่ดีเป็นแบบนี้ก็ไม่ดีเมื่อไรเธอพอสักทีละเธอ จะทำอะไรก็ผิดไปหมดเหมือนเธอเป็นควีนฉันเป็นกบฏเวลาของฉันเหมือนเธอกำหนดเจ็บจริงเลยเป็นไงล่ะเธอเขาทิ้งมาเจ็บไหมล่ะเธอเขาไม่เอาจะไหมล่ะเธอแต่ว่าเธอก็คงไม่จำตอนที่ทิ้งฉันฉันก็เจ็บแบบเธอนั่นแหละเธอไม่สนและเธอไม่แคร์ตอนฉันเมาเธอก็ไม่แล เฮ้ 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 ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนไม่มีแฟนให้อุ้งอุ้งอารมณ์เริ่มจะชุนชุนใจของฉันมันวุ่นวายตอนนี้ไอจีก็บ่มีใจแต่ที่ไงดีบ่ไม่มีใครใจก็เงียบเกินไม่รู้ทำไมเธอไม่รักเราใจทำไงโอ้เฮ้ เฮ้ เฮ้ เธอไม่มีและไม่มีเงินทองมากมายเธอก็คงไม่เอาต่อยทำดีแทบตายใจมันแทบจะแย่ตอนนี้ก็วนก็วายแต่ไม่ตกหลุมรักและไม่สาวเจียงไฮ้ใจของฉันมันเริ่มจะชินแล้วเธอเพื่อนบอกพี่พอกูพอรักมาตั้งนานนานนานวิ่งมาก็ไกลสุดท้ายไม่มีเส้นชัยเหนื่อยจัดจนแทบจะตายสุดท้ายก็พังทลาย ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนไม่มีแฟนให้อุ้งอุ้งอารมณ์เริ่มจะชุนชุนใจของฉันมันวุ่นวายตอนนี้ไอจีก็บ่มีใจแต่ที่ไงดีบ่ไม่มีใครใจก็เงียบเกินไม่รู้ทำไมเธอไม่รักเราใจทำไงชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนไม่มีแฟนให้อุ้งอุ้งอารมณ์เริ่มจะชุนชุนใจของฉันมันวุ่นวายตอนนี้ไอจีก็บ่มีใจแต่ที่ไงดีบ่ไม่มีใครใจก็เงียบเกินไม่รู้ทำไมเธอไม่รักเราใจทำไงโอ้
ผมจะอธิบายการเล่นแบบละเอียดนะครับว่าเล่นยังไงไว้ที่รอบที่สองนะครับเพื่อนๆลองไปดูกันนะครับผม อ่าสำหรับการเกลานะครับผมกับเพื่อนๆนะครับมาดูที่มือขวากันก่อนนะครับวิธีการเกลานะครับที่มือขวาก็ง่ายๆนะครับผมที่สายหก ห้าและสี่เราจะเรียกว่าสายเบสนะครับผมถ้าผมบอกว่าดีดสายหกหรือสายห้าสายสี่ก็ให้เพื่อนๆนะครับใช้นิ้วโป้งดีดนะครับผม ส่วนสายสาม สอง หนึ่งนะครับก็เรียงตามลำดับเลยนะครับผมก็คือนิ้วชี้ดีดสายสามนะครับ นิ้วกลางดีดสายสอง นิ้วนางดีดสายหนึ่ง แค่นี้นะครับผมวิธีการเล่นในเพลงนี้นะครับก็จะเป็นดึงแล้วก็ตบใช่ไหมครับผมก็จะมาสอนวิธีการตบกันก่อนนะครับผมเอาฟังมาเล่นก่อนสักรอบนึงนะครับ อ่าเพื่อนได้ยินเสียงตบใช่ไหมครับการตบนะครับเราจะใช้นะครับบริเวณตรงนี้นะครับของนิ้วชี้กลางนางนะครับผมซึ่งเราจะต้องเกี่ยวหรือดึงอยู่แล้วใช่ไหมครับ แล้วก็เอาบริเวณที่ผมบอกนะครับเมื่อกี้นะครับ ตบเข้าไปแค่นี้นะครับก็คือจะเป็นนะครับ อ่าก็ให้เพื่อนฝึกแบบนี้กันก่อนนะครับดึงตบ ดึงตบอ่าให้เสียงออกก่อนนะครับแล้วก็มีอีกหนึ่งวิธีก็คือ เราจะใช้บริเวณแถวๆนี้นะครับ ตบเข้าไปที่สายนะครับผม ก็คือ อ่าก็ใช้วิธีการไหนก็ได้นะครับเพื่อนๆก็ลองไปฝึกตบให้เสียงออกก่อนนะครับผมไม่ยากครับอ่าทีนี้ก็มาดูวิธีการเล่นในเพลงนี้กันนะครับผมก็แสนจะง่ายนะครับเป็นสี่คอร์ดง่ายวนทั้งเพลงนะครับผมแล้วก็ในหนึ่งคอร์ดนะครับทั้งเพลงเลยนะครับจะเล่นดึงตบดึงดึงตบอ่าลองท่องตามกันนะครับในหนึ่งคอร์ดจะเล่นดึงตบดึงดึงตบในหนึ่งคอร์ดจะเล่นครับดึงตบดึงดึงตบ <laughs> โอเคนะครับอ่าก็มาจับคอร์ดแล้วก็มาฝึกตามเลยนะครับผมง่ายๆครับอ่าจับคอร์ดแรกนะครับ G ครับตุงตุงตุงที่คอร์ด G ถ้าผมบอกว่าดึงเราจะมาดึงที่สายหก สาม สอง หนึ่งพร้อมกันครับ อ่าเล่นตามกัน three four ดึงตบดึงดึงตบเปลี่ยนเป็น E minor ครับตุงตุง E minor ถ้าผมบอกว่าดึงเราจะมาดึงที่สายหก สาม สอง หนึ่งพร้อมกัน อ่าเล่นตามกันครับ three four ดึงตบดึงดึงตบเปลี่ยนเป็น C ครับตุงตุงตุงที่คอร์ด C ถ้าผมบอกว่าดึงเราจะมาดึงที่สายห้า สาม สอง หนึ่งพร้อมกัน เล่นตามกันครับ three four ดึงตบดึงดึงตบเปลี่ยนเป็น D ครับตุงตุงตุงที่คอร์ด D ถ้าผมบอกว่าดึงเราจะมาดึงที่สายสี่ สาม สอง หนึ่งพร้อมกันครับ อ่าเล่นตามกัน three four ดึง ตบ ดึง ดึง ตบ แค่ <laughs> นี้นะครับผม สี่คอร์ดง่ายวนทั้งเพลงนะครับ เพื่อนๆก็ลองไปทำความเข้าใจกันดูก่อนนะครับผม อ่ารอบนี้นะครับผมก็จะมาลองเล่นวนนะครับ สี่คอร์ดนะครับ วนทั้งหมดสัก สอง รอบนะครับอ่าลองเล่นตามกันช้าๆนะครับจับคอร์ด G เลยครับไป three four ดึง ตบ ดึง ดึง ตบ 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 <laughs> แค่นี้นะครับผมสี่ของง่ายวนทั้งเพลงนะครับอ่าเพลงนี้ก็ไม่ได้ยากมากนะครับ ก็ลองทำความเข้าใจกันดูก่อน แล้วก็ฝึกช้าๆนะครับเสร็จแล้วพอเริ่มคล่องก็ลองมาเล่นตามผมแค่นะครับผมอ่าสำหรับเพื่อนที่พอจะเล่นได้แล้วก็ไปเล่นตามผมรอบที่หนึ่งนะครับ ส่วนเพื่อนที่กำลังหาเล่นนะครับ ในรอบที่สองต่อจากนี้นะครับ ผมจะบอกแบบละเอียดนะครับว่าว่าจังหวะการดึงตบยังไงบ้างนะครับ ก็ลองไปดูกันนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนทุกคนเหมือนเดิมนะครับผมสู้ๆครับเจ้ไปเล่นด้วยกันเลยไปฮึบ One, two, three, four.
ฉันเป็นแบบ
ดึงตบดึงดึงตบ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 ดึงตบดึงดึ ตบ ดึงตบดึงดึงตบ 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 ลง ถ้ารักช่องของน้าจอนะครับ ก็ช่วยกันดูโฆษณาเพื่อสนับสนุนช่องด้วยนะครับ จะได้อยู่เล่นด้วยกันเป็นนานๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมไลค์ให้กันด้วยนะครับ ยอดวิวเยอะมากแต่คนไลค์น้อยมากนะครับผม ขอบคุณครับ ภาพคอร์ดของเพลงนี้จะอยู่ตอนท้ายคลิป ใต้คลิป และในความคิดเห็นนะครับ กดข้ามภาพคอร์ดง่าย ผมจะปักหมุดไว้ในความคิดเห็นนะครับ เพื่อนๆอย่าลืม Subscribe กดติดตาม YouTube นะครับ แล้วก็ไลค์ Facebook Fanpage นะครับ เพื่อเข้ามาพูดคุยทักทายติดตามข่าวสารกันนะครับผม